อัปเดตเส้นทางของพายุลูกแรกแห่งปีที่มีเส้นทางเข้าสู่ประเทศไทยตอนบน ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้จะมีฝนตกได้บางแห่งเท่านั้น บริเวณประเทศไทยจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลาง ส่วนร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวไปปกคลุมบริเวณเมียนมาสปป.ลาวและเวียดนาม สภาพอากาศของประเทศไทยในระยะนี้จะเป็นเช่นไร ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ช่วงเย็นจนถึงค่ำบริเวณประเทศไทยยังมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยบางแห่งด้านรับลมมรสุมคือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรวมทั้งมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยด้วยจึงทำให้วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนมากกว่าบริเวณภาคเหนือส่วนร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวไปปกคลุมที่เมียนมาสปป.ลาวและเวียดนามตอนบนพื้นที่ใกล้กับร่องมรสุมจะมีฝนเกิดขึ้นได้เพียงเล็กน้อยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยทะเลอันดามันจึงทำให้ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเกิดฝนได้ในช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ ปริมาณฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้จะเริ่มมีฝนลดน้อยลงกว่าเมื่อวานบริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักได้บางแห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีส่วนใหญ่จะตกในช่วงดึกค่ะอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักได้บางแห่ง ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม และ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม บริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน พี่น้องเรือเล็กควรระมัดระวังเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วย เนื่องจากคลื่นลมค่อนข้างสูง จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ สิบหก ไปจนถึง สิบแปด กรกฎาคม คลื่นลมจะเข้าสู่เกณฑ์ปกติ ในช่วงนี้ร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านที่เมียนมา สปป.ลาว และเวียดนาม ปริมาณฝนจะลดลง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เป็นต้นไป จะเริ่มมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของเมียนมาภาคเหนือ สปป.ลาว และเคลื่อนต่ำลง หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ตอนบน ส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น เมื่อพายุเคลื่อนเข้ามาที่บริเวณทะเลจีนใต้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดนำความชื้นเข้าสู่พายุ ระยะแรกอาจมีฝนน้อย ช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ฝนจะตกหนักตกนาน โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มโดยเริ่มมีสัญญาณตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไป พีคที่สุดหนักที่สุด ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม เพราะพายุจะเคลื่อนลงมาที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ อัปเดตเส้นทางล่าสุดของพายุนารี ขณะนี้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณเกาะญี่ปุ่น ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในระยะนี้พัดอ่อนกำลังลง และมีพายุก่อตัวบริเวณใกล้กับเส้นศูนย์สูตร ใกล้กับเกาะสุมาตรา จึงทำให้บริเวณประเทศไทยในระยะนี้ ฝนตกได้เพียงบริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขาและภาคกลาง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยพายุนารีจะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ซึ่งเคลื่อนตัวไปยังบริเวณประเทศญี่ปุ่น เมื่อพายุนารีสลายตัวจะมีการก่อตัวของพายุใหม่อีกครั้ง บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ ได้ชื่อต่อไปเป็นบัญชีรายชื่อ ลูกถัดไปของพายุหมุนเขตร้อนที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก คาดว่าพายุลูกใหม่จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งพายุลูกนี้ตั้งชื่อว่าพายุวิภาโดยประเทศไทยแปลว่าผู้หญิงค่ะ พายุดังกล่าวจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมาพัดแรงปกคลุมประเทศไทยอีกครั้ง พายุจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศจีน ใกล้กับเกาะไหหลำ พายุลูกนี้ โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์จะเคลื่อนต่ำลง เข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียเรียบชายฝั่ง และเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน สปป.ลาว รวมทั้งประเทศไทยในพื้นที่ถัดไป ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะตกหนัก และเกิดแนวร่องมรสุมปกคลุมบริเวณดังกล่าว เนื่องจากมีพายุอีกหนึ่งลูก ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน ทำให้เกิดร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และพายุลูกถัดไปจะเริ่มมีการก่อตัวอีกครั้ง ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ช่วง สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไปในวันนี้โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์จะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงราย เช่น อำเภอเชียงแสน เชียงของ พญาเม็งราย อำเภอเทิง ขุนตาล อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอดอยหลวง จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ประมาณ สิบเก้า นาฬิกา ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีฝนเล็กน้อยที่ชัยปราการ อำเภอพร้าว อำเภอเชียงดาว อำเภอเวียงแหง ส่วนตอนล่างของจังหวัดเชียงใหม่ฝนค่อนข้างน้อยค่ะ จังหวัดลำปางจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอแจ้ห่มเมืองปาน อำเภองาว อำเภอเมือง แม่เมาะ จังหวัดลำพูน มีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดแพร่จะมีฝนตกหนักในค่ำคืนวันนี้เกือบทุกอำเภอ เริ่มตั้งแต่อำเภอสองร้องกวาง อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ สูงเม่น อำเภอลอง ส่วนที่วังชิ้นจะมีฝนเล็กน้อย ส่วนเด่นชัยจะมีฝนตกหนัก จังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกหนัก ซึ่งมีน้ำเหนือไหลบ่า เข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องอำเภอบางอำเภอท่าปลาฟากท่าและน้ำปาดอยู่แล้ว ค่ำคืนวันนี้มีฝนเกิดขึ้นอีก อำเภอลับแล อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอท่าปลา อำเภอน้ำปาด ทองแสนขัน อำเภอฟากท่าและบ้านโคก วันนี้อุตรดิตถ์จะมีฝนตกหนัก ส่วนจังหวัดน่านฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่อำเภอสันติสุข ท่าวังผา อำเภอปัว เชียงกลาง อำเภอเมืองน่าน แม่จริม บ่อเกลือ ส่วนพื้นที่อื่นๆ เช่น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอสองแควทุ่งช้าง จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ตอนล่างของจังหวัดน่าน อำเภอเวียงสาว นาน้อย นาหมื่น วันนี้จะมีฝนน้อยในช่วง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ฝนตกหนักจะอยู่ที่จังหวัดน่าน อำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอสันติสุข อำเภอเมืองน่าน ตกมากที่สุด ส่วนจังหวัดแพร่ตกหนักมากที่สุดคือร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ หนองม่วงไข่ เด่นชัย อำเภอลอง ส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อย อุตรดิตถ์ฝนตกหนักที่อำเภอท่าปลา อำเภอบ้านโคก ส่วนน้ำปาดฟากท่า อำเภอเมือง อำเภอลับแล อำเภอตรอน ทองแสนขัน อำเภอพิชัย ฝนน้อย จังหวัดพิษณุโลก ช่วงค่ำจะมีฝนตกหนักที่นครไทย เนินมะปราง จังหวัดพิจิตรจะมีฝนตกหนักที่สากเหล็ก วังทรายพูน ทับเคราะห์ บางมูนาค ดงเจริญ โพทะเล บึงนาราง ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนตกหนักที่วังโป่ง ชนแดน หล่มสัก หนองไผ่ บึงสามพัน และวิเชียรบุรี ช่วงค่ำวันนี้บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออก ฝนส่วนใหญ่จะตกหนักมาก ภาคเหนือฝั่งตะวันออกฝนจะตกหนักต่อเนื่อง จนถึงประมาณศูนย์นาฬิกาหลังจากนั้นฝนจะลดลง วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ยังมีโอกาสเกิดฝนด้านฝั่งตะวันออกใกล้กับสปป.ลาว ได้แก่เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ซึ่งค่ำคืนวันนี้บริเวณจังหวัดพะเยาจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยบางแห่งด้วยค่ะ โดยเฉพาะอำเภอเมืองพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอภูกามยาว ฝนจะตกประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ส่วนที่อำเภอปง อำเภอเชียงม่วนเป็นฝนเล็กน้อย เชียงคำและภูซางอาจมีฝนตกหนักใกล้กับจังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้ส่วนใหญ่ช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป จะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคาย อำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่โพตาก ส่วนที่จังหวัดเลย ภูเรือท่าลี่ เชียงคาน ปากชม อำเภอเมืองเลย นาด้วง ฝนจะตกหนักจนถึงเอราวัณ อุดรธานี น้ำโสม นายูง บ้านผือ จะมีฝนตกหนักในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และบริเวณอำเภอเมืองอุดรธานี ทุ่งฝน พิบูลรักษ์ ประจักษ์ศิลปาคม จะมีฝนเกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา อำเภอเพ็ญ อำเภอบ้านดุง และอำเภอสร้างคอมจะมีฝนด้วยค่ะ ตอนบนของจังหวัดหนองคาย อำเภอเมือง อำเภอท่าบ่อ จะมีฝนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมือง อำเภอปากคาด มีฝนเล็กน้อย จังหวัดหนองคายตอนบน รัตนวาปีเฝ้าไร่ และพลพิสัย มีฝนเล็กน้อยค่ะ บริเวณตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มตั้งแต่จังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ จะมีฝนตกหนัก ร้อยเอ็ด ยโสธร ค่ำคืนวันนี้เตรียมรับมือด้วยค่ะ ตั้งแต่ประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา และช่วงดึกประมาณ ศูนย์นาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สกลนคร นครพนม บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพูค่ะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะตกในช่วงบ่ายประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ตั้งแต่อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ส่วนฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขาฝนน้อยค่ะ ภาคกลาง ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ใกล้กับจังหวัดพิจิตร ตั้งแต่บรรพตพิสัย ก้าวเลี้ยว ชุมแสง หนองบัว ฝนจะตกหนักบริเวณดังกล่าวค่ะ ส่วนที่ไผ่สาลี ตากฟ้า ท่าตะโก โกรกพระ พยุหคีรี จะมีฝนน้อยค่ะ ช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาฝนจะตกที่พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี วังม่วง มวกเหล็ก สระบุรี แก่งคอย ฝนจะตกหนัก ส่วนพระพุทธบาท หนองโดน ฝนน้อยค่ะ สิบเก้านาฬิกาบริเวณจังหวัดอ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ท่าวุ้ง อำเภอเมือง พัฒนานิคม บ้านหมี่ โคกสำโรง ท่าหลวง ฝนจะตกหนัก ส่วนลำสนธิจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ปริมาณฝนภาคกลางอาจลดน้อยลง ช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปริมาณฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมด้านหน้าเทือกเขา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา ชัยนาท ฝนจะตกหนักช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า สรรคบุรี หันคา เนินขาม หนองมะโมง อำเภอเมืองชัยนาท วัดสิงห์ อุทัยธานี หนองฉาง ทับทัน สว่างอารมณ์ ลานสัก เตรียมรับมือด้วยค่ะ ฝนจะตกหนัก นครสวรรค์ อำเภอเมือง อำเภอก้าวเลี้ยว ลาดยาว แม่วง แม่เปิล ชุมตาบง ฝนจะตกหนัก และพื้นที่สีแดงตกหนักมากในวันที่ สิบห้า สิบเก้า นาฬิกา ภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดพิจิตร ตะพานหิน บางมูนาค โพทะเล ดงเจริญ นครสวรรค์ภาคกลางตอนบน ชุมแสง หนองบัว โกรกพระ อำเภอเมือง ท่าตะโก ไผ่สาลี เตรียมรับมือ และก้าวเลี้ยวค่ะ ฝนจะตกหนักยิ่งค่ำยิ่งมีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงประมาณ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ด้านหน้าเทือกเขาค่ะ เข้าสู่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาจนถึง ศูนย์นาฬิกา จะมีฝนที่ระยอง อำเภอแกลง อำเภอวังจันทร์ เขาชะเมา จังหวัดจันทบุรี นายายอาม ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอเมือง ฝนจะตกหนัก ส่วนจังหวัดตราดใกล้กับแนวชายฝั่ง แหลมงอบ อำเภอเมืองตราด เกาะช้าง เกาะกูด คลองใหญ่จะมีฝนตกหนักในช่วงค่ำคืน จนถึงประมาณ ห้า นาฬิกา ฝนจะตกใกล้กับแนวชายฝั่งมากที่สุด สำหรับภาคตะวันออกค่ะ ช่วงบ่ายบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนที่ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา พนมสารคาม บางคล้า ท่าตะเกียบ สนามชัยเขต ช่วงค่ำปริมาณฝนจะลดลงสำหรับภาคตะวันออกค่ะ จะเหลือฝนบางเบาในช่วงประมาณหนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบหก ที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดเท่านั้นค่ะ ภาคใต้ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้ บริเวณภาคใต้อาจมีฝนน้อยลง ช่วง สิบเก้านาฬิกาจะมีฝนบางๆเบาๆที่บางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอปะทิว ท่าแซะ อำเภอเมืองชุมพร สวี ทุ่งตะโก หลังสวน ละแม จะมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนสุราษฎร์ธานีจะมีฝนที่ท่าชนะ เป็นฝนบางเบา บ้านนาสาร พระแสงเวียงสะ จังหวัดนครศรีธรรมราช ฉวาง ถ้ำพนรา ทุ่งใหญ่ จะมีฝนจนถึงนาบอน ทุ่งสง มีฝนเล็กน้อยค่ะ พังงา ภูเก็ต กระบี่ จะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง โดยเป็นฝนบางๆเบาๆในจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ จนถึงประมาณศูนย์นาฬิกาฝนยังตก เป็นฝนเล็กน้อย จนถึงปานกลาง คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมือง ตะกั่วทุ่ง อำเภอเมืองพังงา ส่วนภูเก็ตทั้งจังหวัดกระบี่ ใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอเหนือคลอง อำเภอเมืองกระบี่ เกาะลันตา เขาพนม จังหวัดตรัง อำเภอสิเกากันตัง ย่านตาขาวจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยค่ะ ในช่วงประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงสามนาฬิกา ส่วนจังหวัดสตูลจะมีฝนเล็กน้อยที่บริเวณท่าแพ อำเภอเมืองสตูล ควนโดน และงูค่ะ ภาคใต้ตอนล่าง สงขลา ยะลา ปัตตานี ท้องฟ้าโปร่งเลยค่ะ วันที่ สิบห้า ช่วงบ่าย จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาสค่ะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ฝนยังคงตกหนักที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เนื่องจากใกล้กับแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านที่สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนามค่ะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม เริ่มมีสัญญาณการก่อตัวของพายุลูกใหม่ พายุวิภา ซึ่งคาดว่าจะได้ชื่อตามบัญชีรายชื่อดังนี้ค่ะ เพราะพายุดังกล่าวจะทวีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่บริเวณใกล้กับหัวเกาะลูซอนในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม พายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศจีนระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม เคลื่อนขึ้นฝั่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม และพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันแต่อยู่ใกล้กับชายฝั่งใกล้กับทะเลค่ะ จึงมีแรงค่อนข้างมาก พายุเคลื่อนต่ำลง ใกล้กับบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามตอนบน เมื่อมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคกลางด้านหน้าเทือกเขา ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ